วันนี้พาเดินชมวิวค่ะ อากาศก็ค่อนข้างจะดีนะคะ แต่ก็มีเมฆหนา ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเมฆดำมาก็อาจจะมีฝนตกพรำๆมา แต่ก็ในระหว่างเนี้ยอากาศกำลังดี มีแสงแดดด้วยนะคะ อุณหภูมิก็ประมาณ 20 22 23 อะไรประมาณนี้นะคะ ดูค่ะ บรรยากาศด้านนี้ดอกไม้ใบหญ้า นี่ค่ะ ดอกหญ้ากำลังแห้งก็มี ดอกไม้ ประเภทดอกไม้ป่านะคะ เขาขึ้นตามข้างทางข้างถนนอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพด นี่ค่ะ ข้าวโพดก็กำลังโต เขาก็ต้องการน้ำนะคะ ก็ใช้น้ำฝนนี่แหละค่ะ ด้านนี้ นี่มองไปฝั่งโน้น ที่เป็นสีเหลืองๆนี้น่าจะเป็นทุ่งหญ้า ที่เขาปลูกหญ้าให้สัตว์เลี้ยงนะคะ ให้วัวของเขาเนี่ยบางบ้านเขาก็มีวัวอยู่หลายตัวอย่างเงี้ยค่ะ บางบ้านก็มีสัตว์เลี้ยงอย่างละตัวสองตัว เขาก็มีหญ้าสำหรับให้สัตว์ ตอนในช่วงฤดูหนาว ฤดูนี้พอหญ้ายาวขึ้นมาเขาก็ตัด นะคะ ฝั่งโน้นที่เหลืองๆอะค่ะ พอตัดเสร็จแล้วก็ปล่อยให้รุ่นใหม่ขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็ตัดหลังจากนั้นปล่อยให้แห้ง แล้วก็เก็บม้วนนะคะ เอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงเขาได้กินในช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะตก ที่เขาปลูกหญ้าไม่ได้ ไม่มีหญ้าให้สัตว์เลี้ยงต่างๆกินนะคะ ด้านหน้าเราเช่นเดียวกัน นี่ค่ะ ว้าววิวสวยนะคะ แต่ว่าเงียบสงบจริงๆ ถามว่าถ้ามาอยู่ประเทศเยอรมันนี แล้วมาอยู่แบบเนี้ยในหมู่บ้านตามชนบทที่ห่างไกลเมืองแบบเนี้ยค่ะ มีบ้านไม่กี่หลังคาเรือน ในหมู่บ้านนี้นะคะ ถามใจตัวเองว่าอยู่ได้ไหมนะคะ ดูความเปลี่ยนแปลงจากเมื่อสักครู่นี่นะคะ ที่เราเดินมานี่คือแสงแดดแจ่มจ้าเลยนะคะ ตอนนี้แดดหายไปแล้วค่ะ ก้อนเมฆมาบดบังพระอาทิตย์นี่ค่ะ เมฆดำทะมึนแล้วตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นเมฆฝนหรือเปล่า เตรียมตกไหมฝนเนี่ย มองไปด้านนี้ เมฆยังขาวอยู่นะคะ แต่ก็มี กำลังกลายเป็นสีเทาก็มี แต่ตอนนี้ก็ครึมๆละ นี่ค่ะ ฝนจะมาตอนไหนเนี่ย นี่ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ ตอนนี้ลมพัดมาเย็นเลยนะคะ อากาศเริ่มเย็นลงถนัดตาเลย นี่ค่ะ ดูเมฆดำๆ โอ้ยเตรียมตกแล้วใช่ไหมคะ น้องฝน เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ จะตกหรือเปล่าเนี่ย เดินมาถึงตรงนี้ก็มีสวนข้าวโพดอีกเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ดูข้าวโพดสวนนี้ ก็กว้างใหญ่เช่นเดียวกัน นี่ค่ะ มองไปนู้นสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นี่ค่ะ มองยาวไปด้านโน้น เป็นไร่ข้าวโพดนะคะ เนี่ยต้นก็กำลังโต เห็นไหมคะ ชาวไร่ชาวฟาร์มที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้แรงคนมา หว่านเม็ดข้าวโพดหรือมาหยอดเม็ดข้าวโพดนะคะ เขาใช้รถค่ะใช้เครื่องจักรนี่แหละค่ะ เนี่ยหยอดเม็ดข้าวโพด และช่วงห่างของแต่ละต้นจะพอดีเลย แล้วก็สังเกตว่าจะเท่าๆกันด้วยนะคะ ก็จะมีช่วงที่ขึ้นแล้วก็ไม่ขึ้นก็มี แต่ตรงที่ไม่ขึ้นเนี่ยจะน้อยมากเลย นะคะ มองไปด้านโน้นก็เห็นมีเหมือนบ้านคนนะคะอยู่หลังเดียวโดดๆเลย แล้วก็มีนู่นมีสัตว์เลี้ยง วัวหรือเปล่าคะหรือว่าฝูงแกะอะไรของเขาประมาณเนี้ยมองเห็นไม่ชัดนะคะก็อยู่ไกลพอสมควร แล้วก็มีที่เป็นห่อดำๆอยู่ด้านหน้าเรา เป็นห่อหญ้านะคะ หญ้าที่เขาปลูกแล้วเขาตัดออกมาปล่อยให้แห้งแล้วเขาก็เก็บแพ็คห่อแบบนี้ค่ะ แต่ห่อนั้นหนักมากนะคะ หนักหลายร้อยกิโลหรือเปล่ามองมาฝั่งนี้นะคะ เนี่ยเหมือนเป็นข้าว โอ๊ตข้าวฟ่างหรือข้าวอะไรคะใครพอจะทราบชื่อว่านาข้าวตรงหน้าเราเนี่ยคือข้าวอะไร ช่วยเขียนบอกมาในคอมเมนต์ด้วยนะคะจะเป็นพระคุณยิ่งค่ะ เนี่ยนะคะเราไม่ทราบว่าข้าวอะไรแต่เขาออกรวงมาแบบเนี้ย นะคะ ฝั่งโน้นเช่นเดียวกัน เนี่ยยาวไป สุดขอบถนนด้านโน้นนะคะ ฝั่งด้านขวามือก็เป็นไร่ข้าวโพด เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยก็จะเข้ามาใกล้กับห่อผ้าหรือห่อผ้ายางสีดำๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ที่คุณรตีบอกไปแล้วว่าคือ เป็นหญ้านะคะ หญ้าแห้งที่เขา เตรียมไว้ให้สัตว์เลี้ยงเขากินในช่วงฤดูหนาวนะคะเวลาเขาปลูกแล้วเขาก็ใช้รถตัด เก็บเกี่ยวไว้ผึ่งให้แห้งหรือตากให้แห้งหลังจากนั้นเขาก็แพ็คอย่างเงี้ยค่ะ การแพ็คนี้เขาก็ใช้ รถนะคะเขาจะมีรถใช้รถแล้วก็มีเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ของเขาในการแพ็คการห่อแบบเนี้ย ห่ออย่างดีเลยนะคะเห็นไหมคะ อันนั้นมีขาดไปนิดนึง เห็นหญ้าแห้งๆอยู่ด้านในไหมคะ นั่นแหละค่ะที่เขาเตรียมไว้ให้สัตว์เลี้ยงเขากินในช่วงฤดูหนาว นะคะ มองย้อนขึ้นไปด้านโน้น วิวก็สวยนะคะ วิวสวยจริงๆแสงแดดก็รำไรสาดส่องมา นี่ค่ะเราเดินตามถนนหนทางมาเรื่อยๆนะคะเป็นถนนเล็กๆค่ะ แต่ว่ามีป้ายรถเมล์ด้วยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ รถเมล์หมายเลข 42 จากเบร์เกนไปที่ลิเซนดอฟ เนี่ย ด้านโน้นก็เป็นป้ายรถเมล์เช่นเดียวกันมีสองข้างสองด้านนะคะด้านซ้ายด้านขวาป้ายรถเมล์ นี่ค่ะจากป้ายรถเมล์ตรงนี้นะคะ มองย้อนขึ้นไปฝั่งโน้น ก็เห็นบ้านเรือนผู้คนเห็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ด้านโน้น แล้วคิดไหมคะว่าถ้าเราจะเดินจากบ้านโน้นมาป้ายรถเมล์ตรงเนี้ย นะคะ จะมีคนนิยมใช้รถเมล์หรือเปล่าถ้ามาขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะคะหรือเขาทำป้ายรถเมล์แค่ให้บ้านหลังเดียวอยู่ด้านโน้นหรือเปล่าเนี่ย นะคะสิ่งต่างๆเขาก็อาจจะอำนวยความสะดวกให้ผู้คนของเขาที่นี่นะคะ แต่เรามองมาด้านนี้ วิวก็สวยตอนนี้แสงแดดก็เริ่มสาดออกมาอีกแล้วค่ะ เมฆก็คงเคลื่อนตัวออกไปบ้างแล้ว ก็เลยทำให้พระอาทิตย์ได้โผล่ออกมาอีกครั้งหนึ่ง ให้เราได้ชมดอกไม้สวยๆอันนี้ดอกไม้ป่าดอกไม้ข้างทางนะคะ คล้ายๆกับดอกอะไรเนี่ย นี่ค่ะสวยจังเลยนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นสวนข้าวโพดเป็นไร่ข้าวโพด ฝั่งขวามือ ก็น่าจะเป็นข้าวฟ่างหรือข้าวโอ๊ตหรือข้าวอะไรช่วยแนะนำมาหน่อยนะคะใครรู้จักชื่อข้าวเหล่านี้ โอเควันนี้พาชมวิวทิวทัศน์สวยๆบรรยากาศดีๆมีทั้งแสงแดดแล้วก็ฟ้ามืดครึ้มมาฝากทุกๆท่านนะคะแต่ยังไงก็วิวสวยจริงๆเหมือนในภาพวาดเลยใช่ไหมคะ เหมือนในโปสการ์ดเลยใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าคุณรตีมีภาพสวยๆวิวสวยๆจากประเทศเยอรมนีเดี๋ยวจะพาไปชมอีกนะคะวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ